สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับ EP นี้เป็น DCA EP ที่ 24 แล้วนะครับ ก็มีคนขอมาให้อัปเดตพอร์ต DCA หน่อยว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างผมเลยเอามาฝากกันนะครับ ไปดูกันเลยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ จากภาพที่เห็นนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้พี่ๆดู พอตอนนี้นะครับก็ติดลบอยู่ 1,500 นะครับ ดูภาพนี้เลยนะครับ ก็จะมีตัว BCPG กับ SCGP ที่ดึงเพื่อนๆลงมูลค่าก่อนซื้อก็ตามนี้นะครับจำนวนที่ซื้อเพิ่มเนี่ยพี่ๆจะเห็นว่าผมมีซื้อในส่วนของ InTouch เพิ่มค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่า InTouch เนี่ยผมอยากได้ให้มันครบ 100 ตัว ผมก็เลยจะซื้อให้มันครบ 100 ตัวไปเลยนะครับ ในส่วนของ InTouch จำนวนที่ซื้อเพิ่มทั้งหมดก็มีตามนี้นะครับ InTouch เนี่ยผมซื้อไป 13 ตัว แล้วก็มีส่วนหนึ่งที่ถูก reject ก็คือไม่ผ่านนะครับ อีก 4 ตัวเนี่ยไม่ผ่าน เดี๋ยวจะทยอยเก็บในวันถัดไปนะครับ ที่เด็กเนี่ยซื้อ 21 ตัวนะครับ ที่ราคา 9.35 นะครับ SCGP ซื้อ 4 ตัวนะครับ OR ซื้อ 7 ตัว แล้วก็ LH 23 ตัวนะครับ InTouch 13 ตัวแล้วก็ BCPG ทั้งหมด 9 ตัวนะครับ ทีนี้หลังจากซื้อพอร์ตก็ตามที่พี่ๆเห็นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันก่อนว่าตัวไหนเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัว BCPG เนี่ยติดลบไป 23.17% เพราะว่าเขามีเรื่องในการขายโรงงานนะครับ ก็จะทำให้รายได้ของ BCPG เนี่ยหายไปบางส่วนแต่ก็ยังมีปันผลแบบสม่ำเสมอเหมือนเดิม ถ้าเกิดว่าเทียบมูลค่าตอนนี้ BCPG ก็ถือว่าถูกนะครับ แล้วก็ InTouch ตอนนี้บวกอยู่ 8.38% นะครับ แล้วก็ LH เนี่ยยังบวกอยู่ 4.5% ซึ่ง InTouch กับ LH เนี่ยผมไม่ได้ซีเรียสอะไร ผมจะเก็บไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนตัวที่ขาดทุนผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรโดยเฉพาะหุ้นตัวที่ลบเยอะหน่อยนะครับ ก็คือ SCGP ตัวของ SCGP เนี่ยผมจะเล่าพื้นฐานคร่าวๆให้ฟังนะครับ เขาเป็นหุ้น packaging นะครับ เป็นลูกของปูนซีเมนต์ไทย SCGP เนี่ยมีพื้นฐานบริษัทที่แข็งแกร่งอยู่แล้ว แล้วก็เขาไม่ได้ไปลงทุนซี้ซั้วมั่วซั่วเขาจะเน้นไปที่ธุรกิจที่สามารถทำกำไรได้จริงเลย พอมันกระทบรายได้ลดแล้วก็หุ้นก็จะตกเป็นธรรมดาตามธรรมชาติของตลาด แล้วก็ตามธรรมชาติของกลุ่มในส่วนของขนส่งเขานะครับ ก็จะมีการราคาร่วงลงไป ตรงนี้เนี่ยผมอยากได้ราคาสักประมาณ 40 หรือว่า 30 กว่าบาทก็ได้นะครับ ตัว SCGP เนี่ยถ้ายิ่งถูกผมจะยิ่งชอบนะครับ ผมอยากได้ 30 ถึง 40 บาทนะช่วงนั้นถ้ามันลงถึงนะครับ ผมก็จะเอาเงินส่วนที่เหลือที่แบบไม่ใช่ 1,000 นี้นะ ผมเก็บไว้อีกบางส่วนเพื่อที่จะซื้อในจังหวะที่มูลค่ามันโอเค มูลค่าเหมาะสมมันถูกแล้ว ผมถึงจะเอาเงินก้อนนั้นมาซื้อนะครับ มันจะทำให้ balance ของพอร์ตดีขึ้น ผมไม่ได้กลัวเลยนะครับว่าถ้าเก่งจริงอ่ะ SCGP ติดลบมาเลย 50% เดี๋ยวผมซื้อหมดเลยนะครับ ก็การอัปเดตพอร์ตก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ข้อคิดของวันนี้ที่ผมอยากจะ เสริมให้พี่ๆก็คือ การที่เราจะ DCA เนี่ยห้าม DCA แล้วหยุดนะครับ เพราะอะไรเพราะว่าในบางครั้งเนี่ยบางคน DCA ไม่ถึง Loop DCA ไม่ถึงรอบ แล้วต้นทุนของเราเนี่ยเฉลี่ยได้ไม่ดี พอต้นทุนเฉลี่ยได้ไม่ดีเนี่ยมันจะทำให้เราขาดทุนในระยะยาวนะครับสำหรับคนที่ไม่เข้าใจ loop ของตลาดนะครับ loop ของตลาดก็จะมีขาขึ้นขาลง แล้วก็ฟอร์มตัวใหม่เพื่อกลับเป็นขาขึ้น มันจะขึ้นลงฟอร์มตัวขึ้นลงฟอร์มตัวแบบนี้เราต้อง DCA ให้มันครบทุกรอบ หรือว่าอยู่ทุกจังหวะของตลาด มันจะทำให้ total ของเราเนี่ยได้ต้นทุนที่ดี เพราะว่าตอนที่มันลงไปถูกๆ ตอนที่มันแบบฟอร์มตัวที่มันถูกๆอ่ะเราก็จะ DCA DCA ไปมันจะทำให้ต้นทุนเราลดลงไป แล้วพอหุ้นขึ้นรอบหน้า เดี๋ยวเรากำไรเองนะครับ ถ้าบริษัทดีมันจะเป็นแบบนี้สุดท้ายอ่ะช่วงที่ตลาดดีเราจะกำไรนะครับ นี่ก็อยากฝากไว้ว่าถ้าจะ DCA เอาให้มันครบ DCA ไปเรื่อยๆเลยนะครับ เพราะว่าถ้าบริษัทดีไม่ต้องกลัวเจ๊งเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็มาเท่านี้ครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ